กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ไปเอาไม้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไม้มาเฮ็ดอันเฮือนครัวเฮานี่แหละ น้องเต่าน้องสันติกำลังขนอยู่ กำลังขนไม้เมี้ยนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็หากะมาแต่ดงแต่ป่าคือว่าแหละ ตั้งขึ้น เออ น้องสันติกับน้องเต่ากำลังขนไม้เข้าเมี้ยนอยู่ ไม้ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ซุกเข้าไปอีก ซุกเข้าไปมันเพียงกัน เออ ปะไว้ บัดนี้ก็เอาเชือกมัดหนีบแนบเข้า น้องเต่า
สบายดีป้าลุง
น้องสันติ
ป้าลุง
กำลังขนไม้ลงแต่รถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้เฮาก็ไปเฮ็ดกับน้าบ่าวเฮานั่นแหละ น้องๆก็เป็นผู้ขน เด้อ แบบนั้นแหละ ยกขึ้น น้องสันติกำลังสิดึง โอ้ย น้องสันติ น้องเต่า พากันเมี้ยนไม้ แข้ง 5 หน้า 10 หน้า 12 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือไม้ยาง น้องสันติ ตึง ตึง มีเรื่องแล้ว น้องสันติวะ <laughs> น้องบิวขนอิฐบล็อกให้พ่อ ว่าน้องบิวเพิ่นก็เฮ็ดทางนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปเอาไม้มากับน้าบ่าว ซุกเข้าไป เพียงๆกัน ซุก บ่ ดึงไปพู้น ดึงไปทางน้องเต่า เออ ยกไปอีก ไป เออ เรียบร้อย เอามาใส่อีกอันหนึ่ง นี่น้องสันติดึงออกไปอีกแล้ว ซุกไป เออ เยี่ยม เฮาใส่แล้วเฮาก็เอาไม้แนบเมี้ยนไปซี้แหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ใส่อีกแถวหนึ่ง โอ้ น้องเต่ากับน้องสันติกำลังขนไปใส่ ตั้งขึ้นคือเก่า หยับไปโพด เอาทางนั้นลงมา กวบทางนั้นลงมา เออ เยี่ยม เอาเข้าไป จับจำ เอาตัวยาวเฮาลงก่อน ตัวยาว เออ นั่นแหละ นี่ บ่าวต่ายก็บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนเพล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยง <laughs> เยี่ยม ซั่นแหละ เอาเข้าไป ซุกไปอีก ซุกมา นี่น้องสันติกำลังดึงออกไป นี่น้องสันติกับน้องเต่า โอ้ พากันเมี้ยนแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย น้องสันติกับน้องเต่าเมี้ยนเรียบร้อย <laughs> ไปเบิ่งพ่อน้องบิวเพิ่นเฮ็ดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพ่อน้องบิวเพิ่นก่อถ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อไปได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
น้องบิวก็เป็นอันลูกน้องช่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขนปูนซอย ขนปูนขนดินบล็อกพี่น้องเอ้ย ซอยกัน มาก่อฝาซาวสี่ถอคาน ก่อฝาซาวมันได้ระดับส่ำนี้เลย จั่งเอาอีกแถวหนึ่ง อย่างสี่ถอคานอ้อมอ้อมอ้อมไป ก่อไปพุ้นเลย ถอคานไปพุ้น อ้อมอ้อมไปเลย
โอ้ ถอคานไปทางนั้นพ่อแม่พี่น้องเฮาขุด
แม่นแหละ
บ่อนที่เฮาขุดไว้นั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแหละ แม่นแหละ เฮาจะก่อเป็นแอวต่อกับเฮือนใหญ่ไปเลย แล้วก็จะเทคานต่อกับเฮือนใหญ่ออกไปเลย ออกไปเลย
แม่น
ไปตามแนวตัวนั้น ไปตามตัวนั้นเลย
เพิ่นก็ก่อ
หาก็เริ่มก่อพี่น้องเอ้ย
บ่าวต่ายไปเอาไม้เพิ่นก็ก่อถ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือก่อแอวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก่อแอว
บ้านเฮาสิเอิ้นว่าก่อแอว ก่อฝาซาว
แล้วก็ต่อจากเฮือนใหญ่ก็เฮาก็เลยฝังเหล็กฝังหยังต่อเหล็กหนวดใส่ให้ เพราะว่าคานอย่างเดียวมันสิทรงโตบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อว่ากันทรุดเนาะ เพื่อว่ายกระดับขึ้น ดินเฮาเข้าไป เวลาเฮาสิปูพื้นปูหยัง เพื่อว่ากันไว้พี่น้อง ต้องเหล็กตัวนี้แน่ ต่อจากคานแล้วก็เหล็กหูหนวดจากเสาใหญ่ เฮาก็ฝังเหล็กหนวด ฝังเหล็กหนวดใส่เข้าไปนำ ก่อนสิเทคาน ในขั้นตอนของการก่อ
แม่น
เพื่อความรับประกันแน่นอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ้านเฮามันน้ำท่วม
<coughs> เฮาต้องกันทรุด อันพ่อแม่พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ เพิ่นถามว่าเป็นหยังคือขุดลงเลิกแท้ เพิ่นว่า ขุดลงเลิกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเฮาขุดลงบ่เลิกแล้ว มันยังบ่ทันได้กายดินที่ว่าเฮาอันเอามาถมใหม่นี่พ่อแม่พี่น้อง
นั่นแหละ
และพื้นเฮาบัดแล้วมันสิทรุดลง เพราะว่าพื้นเฮามันทันได้แน่นเด้พี่น้อง
อย่างน้อยๆ เฮาต้องขุดให้มันถึงดินเดิมมันพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ ก็เลยขุดลงเลิกจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ที่จริงแล้วจากดินเดิมขึ้นมานี่ เกือบจะประมาณส่ำนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาขุดลงไปที่จริงแล้วมันก็บ่เลิก เพราะว่าดินเป็นดินที่เฮาคูนขึ้นมา มันก็เลยคือมันเลิก
แม่นแหละ เพราะว่าดินอันนี้เป็นดินใหม่ที่ว่าเฮาซื้อมาถมเฮือนใหญ่ แต่ว่ามันเหลือถมเฮือนใหญ่แล้วก็ปะไว้ทางนอก ขุดหน้าบ้านเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตอนที่ก่อนี่เฮาก็ขุดตัวนี้ลงไปกับน้องสันติ ตอนเที่ยงเฮาก็ปรับระดับพื้นมันก่อนสิก่อให้มันเสมอกัน ก็ขุดลงไปก็พอดีฮอดดินเดิม ฮอดหน้าดินเดิม ดินเก่า ดินดำๆนี่ ดินเดิมมันดินเดิมแบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าดินอันนี้ ดินอันนี้ ดินเหลืองๆนี่คือดินเอามาใหม่
แม่นแหละ น้องแพรซ่อยลุงอีก ป้าดโต้
เหมือนยัง
สวัสดีป้าลุง
เหมือนยังนี่ เหมือนยังนี่ เหมือนยังปูนนี่ ยังบ่
น้องแพรซ่อยลุงขนปูน และขนอิฐบล็อก
โอ้ย เอาแล้วแท้อันนี้ บ่ คือขาวจุดทองบ่นี่ฮะ
เฒ่าแม่ก็ไปนำเฮามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเอาอันนั้น เพิ่นอยากไปเอาอันพื้น เพิ่นว่า เพิ่นไปเพิ่นก็ได้พื้นสองสามโจม สองสามมัด
บ่มีพื้นดัง
เฮาบ่อยากให้เพิ่นไป เพิ่นหากอยากไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นว่าไปนั่น ไปนำ อยู่บ่มีเวียกเพิ่นว่า เพิ่นอยากไปนำ
ออกกำลังกาย
เพิ่นนั่งซื่อๆ อยู่ เพิ่นก็เมื่อยเพิ่น
นั่งๆ นอนๆ ก็เจ็บหัวเข่าหัวขาพี่น้อง ก็อยากไปออกแฮงงานนำพอ ให้เส้นให้เอ็นยืด
น้องแพรเป็นกรรมกรขนดินบล็อก โอ้
เก่งเด้น้องแพร
เฮาไปกับน้าบ่าวแล้วก็น้าไผ่เฮาไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฒ่าแม่ เฒ่าแม่แล้วก็เฮา
ตัดเหล็ก เอาเหล็กตัดเหล็กไป เอาเดี๋ยวเอาใส่งามพอดี
น้องแพร
ตัดเหล็ก โอ้โห เหล็ก ตัดเอาอีกเส้นหนึ่งมาครับ อีกเส้นหนึ่ง น้องแพร
น้องสันติกำลังตัดเหล็ก
เฮ็ดแนวนั้น เป็นจังหวะแม่ จะไปเดี๋ยว
โอ้ น้องแพรก็ถ่าขนดินบล็อกให้ลุง
ง่ายระดับแถวก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกแถวหนึ่ง
โอ้ ป้าดโธ่ ซ่อยกันคนละไม้คนละมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดถ่าทีมงานช่างเฮาแหละพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าทีมงานช่างเฮามาครบโต เฮาก็สิพากันไปบ้านป่าคือว่าแหละพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันได้ครบทีม เฮาก็เลย <laughs> เฮ็ดของเฮาถ่า คันสิไปก่อน เพิ่นย้านเพิ่นสิบ่ไปนำหลังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่ไปปะแล้วเพิ่นว่า จั่งนั้นเพิ่นคิดว่าหมู่ไปปะแล้วเว้ย เฮาก็บ่ไปแล้วเพิ่นว่า เฮาก็ถ่าทีมงานเฮาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนสิได้ไปบ้านป่า เฮาก็เฮ็ดของเฮาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้ายก็เพิ่นก็ก่อถ่า เฮาก็
เพื่อทางการเพิ่นสิอนุญาตให้โรคโควิด-19 นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
เพิ่นสิให้เดินทางไป ไปมาหาสู่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม้แต่งานปีใหม่เทศกาลก็บ่ให้มีการเปิดตู้เสียงดัง บ่ให้มีการรวมตัวกัน เฮาก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบเพิ่นวางออกพี่น้องเอ้ย เพื่อโควิด-19
ย้านคือว่าแท้ ไผ อันบ้านป่าก็ย้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ว่าดอกพ่อแม่พี่น้อง แบบพยาธิเนาะ ไผก็ย้าน เอาละพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดี
สบายดี